ให้เพียงคุยกับแฟนก่อนแล้วค่อยไปคุยกับพ่อแม่แฟนแล้วให้พ่อแม่แฟนเขามาคุยกับพ่อแม่เราไหม
ไม่เอา
กูขนลุกหมดเลยเนี่ยตกใจหมดเลยเนี่ย
ไม่อยากคุยแล้วไม่อยากไม่คุย พี่ช่วยหน่อย
พิงจะช่วยยังไงพิงถ้ามันเกิดขึ้นจริงงั้นก็ไปโรงพยาบาลก่อนไปให้ชัวร์เพราะพิงมีหมอของเจเดนอยู่ หมอสูหมออะไรอะ
โอ้เดี๋ยวแม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่า มันห่างหายกันไปนานเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำ YouTube แล้วด้วยแต่ว่าก็มาโผล่ช่องนี้สหน่อยช่องแกงแบดวันนี้ขอยึดแกงแบดหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้นี่ยืมตัวทีมงานมาคือบอกพี่เองว่าบอกพี่เองมาใช้รวมหัวกันอันนี้ไปจัดการกันเองนะคะ
รวมหัวรวมหัว
บอกว่าเดี๋ยวขอยืม ทีมงานมาถ่ายคลิปให้หน่อย
ว่าจะเริ่มช่องอีกรอบแต่ว่าไม่ใช่
ใช่ว่าจะเริ่มช่องอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้นะคะด้วยความที่ปกติอะเราเคยแกล้งเพียงไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูใช่เป็นเป็นคลิปที่เราเอ่อ
ขึ้นให้ดู เคยแก้
แกล้งเรื่องแฟนพาแฟนมาเจออะไรเงี้ย
ใช่
แต่ตัวจริงพี่เฮงเตี้ยกว่าในรูปเลยนะพี่
มันตีกูปะเนี่ย
อร่อยเลยร้านเนี้ยไม่ค่อยอร่อยเนี่ย ไม่อยากกินร้านนี้ ความเหยินเหมือนในคิงร้อยป่ะพี่
ต่อยเพื่อนเขาบอกแล้ว
บอกเลยว่าคลิปวันนี้จะต่างไปจากตรงนั้นมากเพราะว่าด้วยความที่แกล้งแบบนั้นมัน
หนักก็
แกล้งแบบนั้นมันมันธรรมดาไปหรือเปล่าอ่ะก็วันนี้นะคะตั้งใจจะมาแกล้งพี่เฮงจะมาคุยว่าแบบว่า ท้องค่ะท้องค่ะ
เฮ้ย
เอางั้นซะแล้วไม่เกี่ยวนะ
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คือเอาจริงป่ะก่อนหน้านี้ก็มีคนอาจจะมีคนเคยออกมาทำคอนเทนต์แบบนี้ว่าเออแกล้งพ่อแกล้งอะไรเงี้ยแต่ว่านี่น่าจะแกล้งคุณพ่อไม่ได้
เริ่มจากพี่เฮงก่อนละกัน
เอาเริ่มจากพี่เฮงก่อนละกันแต่จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าพี่เฮงก็เคยพูดนะเคยแบบไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยคือเขาก็แบบเคยพูดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาพูดบ่อยๆนะเขาก็พูดว่าแบบเออเนี่ยอายุแต่รออายุนั่นเรียนจบก่อนนะนู่นนี่นั่นก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วคือเราก็ฟังฟังเขาเพราะว่าเขาสอนไงก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าพี่เฮงจะพูดยังไงจะทำหน้ายังไงเอาจริงปะเออจะ
react ยังไงดีวะ
react ยังไงเอาจริงกลัวเหมือนกันคือกลัวโดนสวนอะแบบพูดปุ๊บท้องปุ๊บสวนเลยอะ
คือคือเราก็อยากรู้นะเขาเขาก็เพิ่งมีน้องนะแล้วเขาจะคิดยังไงถ้าเราแบบเฮ้ยมีเท่าเออ
เออ เออใช่ ถ้าถ้าเราแกล้งๆแบบพูดแบบเออพี่เฮงแบบเออแบบ หนูอะไรอย่างนั้นอะโอ้โห ตายแล้วเคลียร์กันเองช่วยด้วยนะก็วันนี้เราก็เลยชวนพี่เฮงมาจะมาแบบว่าชวนมาทานข้าวแล้วก็บอกด้วยว่าชวนมาทานข้าวกับพี่พลอยด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พลอยไม่ได้มานะเพราะว่าเราวันนี้เราต้องการจะแกล้งคนเดียวค่ะเพราะว่าต้องการแบบโดนคนเดียวแบบตรงเนี้ยโดนคนเดียวโอเคก็เดี๋ยวงั้นยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงเพราะเมื่อกี้โทรถามพี่เฮงแล้วว่าอยู่ไหนแล้วเห็นบอกว่าอยู่หน้ามอแล้วเดี๋ยวรอเข้ามาจริงๆอ่ะเราเตรียมกันเรียบร้อยแล้วนะว่ายังไงเดี๋ยวรอพี่เฮงเข้ามาก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงแล้วกันโอเคไป โอเคเดี๋ยวเราโทรหา โทรถามพี่เองอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าอยู่ไหนตอนนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน โทรหาแบบ ไม่รู้จะรับเปล่า น่าจะรับเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ประมาณยี่สิบนาทีที่แล้ว โทรไปบอกว่าเลี้ยวเข้ามาแล้ว
แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้เอออยู่ไหนก็ไม่รู้ โทรแป๊บ ฮัลโหลจ้า อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋ออ๋อ หนูอยู่ตรงตึกตึกตึกนิเทศค่ะ ใช่ข้างหลัง ใช่ใช่ที่ที่ที่มันเป็นโต๊ะไม้ข้างหลังอะที่มันเป็นที่จอดรถ โอเคโอเคค่ะ ถึงแล้วจอดรถอยู่
อ่าฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเซตกล้องกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปเซ็ตกล้อง <laughs> รีบเซ็ตเถอะเดี๋ยวก็มา
โอเค ไปไปไป
พี่สวัสดีค่ะอ้าวแล้วพี่พี่กิ๊กอะ
พี่กิ๊กไม่ได้มา
อ้าว
ตอนแรกพี่กิ๊กจะมาด้วยแต่ว่าเจเดนไอ้ ขี้แตกไงก็เลยขี้เกียจมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินก่อนแล้วหนุนแล้วพี่พลอยอ่ะ
พี่พลอยบอกว่าเมื่อกี้โทรไปแล้วบอกว่าเขาบอกให้ไปรับ
บนไปรับเหรอ
อืม
ทำไม
เปล่า
แล้ว
แล้วแล้วนี่
ก็ดีเขาก็ไปเลยก็ได้เนี่ย
ไม่จะจะกินอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยววนไปรับพี่พลอยแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่พวกหนูอะ
อ๋อ
แต่พี่กิ๊กเดี๋ยวค่อยซื้อเข้าไปฝากอะ
อ่า แล้ว
อ่ะแล้วพี่พลอยไม่ได้มาเรียนเหรอในวันนี้
ไม่ได้มาพี่พี่พลอยบอกว่าให้ถ้าสมมติว่าเรียนเสร็จ
โอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยหกโมงแล้ว
เอบอกว่าเรียนเสร็จแล้วก็ให้ไปรับ อ่าแล้วนี่พี่ยังมาจากบ้านเหรอ
มาจากบ้านก็เอาเลี้ยงอยู่ทำถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็เจเดนเล่นกับเจเดนแล้วก็ไม่ว่างวันนี้ไม่ได้ไปไหนจะไปซ้อมมวยด้วยตอนเย็นน่ะแต่ว่าเออวันนี้ไปกินข้าวก็ไปกิน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทำไมไปไปเองไปดิไปดิ
เออเปล่า ไม่เรา
ไปยัง
คุยก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่งคุยก่อน
ทำไมอ่ะ
เปล่าจะจะถามว่า จะถามว่าเราเราเราพ่อแม่อยู่บ้านมาเนี่ย
อยู่
เหรอ
แล้วหนูมาทำไมวันนี้วันศุกร์หนูก็กลับกันเด
ใช่กลับกลับบ้านแต่ว่า
เออ ก็เดี๋ยวกลับพอพิงเลยก็ได้หรือวนรับพี่พลอยเสร็จก็ไปเอาของเอาแล้วก็กลับ
เรา เป็นไงบ้างเลี้ยงเจเดน
ทำไมถามทำไม ไม่เราเป็นแปลกๆเนี่ยถามทำไม
ถามเฉยๆ
ทำไม
ไม่ถามเฉยๆหนู
ก็ดี ทำไมคิดถึงหลานเหรอ
เออหนูไม่ได้เจอน้องนานไง
เออเดี๋ยวเขาก็กลับไปก็เจอปกติ
เออ
ก็เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแล้วไม่ได้เหมือนตอนสามเดือนแรกแรกๆดีขึ้นแล้ว
อืม
ทำไม ทำไม
โอ้ ตอนนึงกำลังตัดสินใจอยู่
มีอะไร
ว่า
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเริ่มกลัวแล้วเนี่ยหากล้อง
ไม่ใช่
กล้องอยู่ไหนวะเนี่ยนัดไอ้อู๋ไอ้ริวอะไรวะเนี่ย
ไม่จะจะถ่ายคลิปอยู่แล้วจะถ่ายคลิปอยู่แล้วแต่ว่าจะถ่ายคลิปกินข้าว
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแล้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 วหนูเอาใครมาเป็นตากล้องเดี๋ยวไปถ่ายที่ร้านเหรอ
ใช่ว่านัดนัดพี่เขาแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เปล่าจะคุยว่า
รีบไปเดี๋ยวพี่จะได้กลับไปไปหาอะไรกินแล้วก็เดินไปรับพี่พลอยด้วย
พูดไม่ออกเลย
อะไร
เออ
โอ้โหขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยกลัวแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ย
คือ ขอขออย่างหนึ่งได้ไหมอันนี้อันนี้ตั้งใจหมายถึงว่าแบบว่าตัดสินใจมาบอกเพราะว่า
อะไร
โหรู้ว่ามันตัดสินใจยากมากที่จะแบบจะพูดอะไรเงี้ยคือหนูอ่ะ
ทำไมเลิกกับแฟน
ไม่ใช่โอ้ยเลิกกับแฟนมันเป็นเรื่องเล็กน้อย
แฟนทิ้ง
โอ้ยเรื่องเล็กน้อย
แฟนตีแฟนต่อย
เพียงมันเทียบไม่ได้เลยอะ
อุ้ยมี อย่าต้องพูดอย่างนี้เริ่มน่ากลัวน้องพลอยใครเอากล้องอะไรเอาอะไรมาแกล้งวะเนี่ย
ไม่มีจะมาแกล้งอะไรเรื่องแบบนี้ไม่แต่ว่าเข้าใจแหละมันก็คงคงคิด
ไปคุยในรถไปคุยในรถก็ได้มั้งนี่หลาย
คงคิดว่าคอนเทนต์ไม่มันไม่มีคนรู้
จะได้รับพี่พลอยแล้วพี่พลอยแล้วบอกพี่พลอยยังผมไม่กล้ารู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย บอกพี่พลอยยัง
พี่พลอยรู้แล้วแต่ว่าพี่พลอยก็ยังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าบอก คือหนูไม่ให้บอก คือคุยกันอยู่ว่าคือหนูกลัว กลัวกลัวมากแล้วก็ตัดสินใจแบบร้องไห้สองสามวันติดอะเรื่องเนี้ยเพราะว่า
ทำไม
มันเครียดเครียดจนไม่รู้จะเครียดยังไงแล้วแล้วหนูก็ คือตอนแรกก็คิดแล้วว่าแบบว่าจะบอกจะบอกใครก่อน
อะไรท้อง
แต่ว่าโอเค
แกล้งบอกแกล้ง
ไม่ได้แกล้งหูจะไม่แกล้งอะไร
ทำไมอ่ะเลอะทำไม
เปล่า
น้องพลอยอย่ามาเล่นตลก
ไม่ได้เล่นตลก
แล้วไปตรวจอะตรวจยัง
ฮะ ตรวจแล้วแต่ว่า
ตรวจแล้วแล้วว่าไง
ฮะ
แล้วเอาที่ตรวจเรามาดูเอามาดูดิเอาที่ตรวจอยู่ไหนแล้วแล้ว
คือ คืออยู่นี่แต่ว่าไม่ต้องดูหรอก คือมันมัน
เอามาดูเอามาดูก่อน
มันขึ้นจริงๆแต่ว่า
ไหนเอามาดูดิ
มันขึ้นจริงๆแต่ว่า อุ้ยพี่เฮลอย่าเพิ่งบอกพ่อนะ
โอ้ตายเลยทีนี้น้องพลอยอย่ามาแกล้งพี่เองนะถ้าไม่แกล้งพี่เองโกรธเอาโกรธเอาโกรธจริงอะตอนเนี้ย
ไม่แกล้ง
โทรหาพี่พลอยดิพี่พลอยรู้ยัง
รู้แล้ว
แล้วหนูจะทำยังไงอะต้องไปโรงพยาบาลก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่สามารถจะมานั่งตรวจดูกันเองได้
เดี๋ยวแม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแม่รู้
ไหนเอามาดูก่อนเอามาดูเอามาดู โควิดหรือเปล่า ตรวจอะ ตัวกี่กี่อันอะสองอันแล้วเหรอ มันก็จางๆนะเนี่ย แล้วหนูจะทำยังไงเนี่ยต้องไปตรวจงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่พลอยรู้แล้วใช่ไหมล่ะงั้นงั้นเราก่อน จะกินข้าวก่อนหรือยังไงงั้นก็ไปโรงพยาบาลกันก่อน
วันนี้ไม่ได้จะมากินข้าวด้วย คือตอนแรกจำตั้งใจมาบอกแต่ว่าไม่กล้าโทรบอกอ่ะ
แล้วทำไงโหน้องพลอยมันเหนื่อยมากเลยนะหนูยังเรียนไม่จบด้วย ถ้าเพียงมีตอนที่เพียงดื้อๆนะอย่างอย่างตอนที่เพียงเรียนอยู่นะเพียงโดน แม่ด่าโดนโหพ่อว่าแล้วแต่นี่มันคนละอย่างไงเรามีเพียงมีแบบเรียนจบแล้วเราทำงานหาตังค์แล้วแต่หนูตอนเนี้ย หนูหาตังค์ได้จริงหนูทำงานอะไรได้ของหนูอยู่แต่ว่าหนูก็ยังเลี้ยงคนคนหนึ่งไม่ได้แน่นอนอันนี้เพียงพูดแบบจากใจเลยนะ ไม่สามารถเลี้ยงได้แน่
เลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลย
อืม เงินเดือนได้จากพ่อแม่หนูยังไม่พอหนูยังต้องไปไปหาทำงานของหนูเลยหนูยังต้องไปรับงานรีวิวทำนู่นทำนี่เลยหนูจะมาเลี้ยงคนอีกคนได้ไงแล้วแล้วแฟนรู้ยัง ให้เพียงคุยกับแฟนก่อนแล้วค่อยไปคุยกับพ่อแม่แฟนแล้วให้พ่อแม่แฟนเขามาคุยกับพ่อแม่เราไหม
ไม่เอา
โอ้ขนลุกหมดเลยเนี่ยตกใจหมดเลยเนี่ย
ไม่อยากคุยแล้วไม่อยากไม่คุย พี่ยังช่วยหน่อย
เพียงจะช่วยยังไงเพียงถ้ามันเกิดขึ้นจริงงั้นก็ไปโรงพยาบาลก่อนไปให้ชัวร์เพราะเพียงมีหมอของเจเดนอยู่หมอสูหมออะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวแม่รู้อ่ะ
เขายังไงจะช้าจะเร็วเขาก็ต้องรู้อยู่ดีน้องพลอย เขาก็มีหลานเพิ่มอีกคนนึงก็แค่อาจจะโดนบ่นช่วงแรก
โอ้ยไม่บ่น
แล้วหนู ไม่ปัญหาคือหนูจะหนูจะเลี้ยงได้ไงหนูจะเลี้ยงเขาได้ไหม
โอ้ถ้าพ่อรู้กับแม่รู้
แต่เขาไม่สามารถที่จะบอกว่าให้หนูไปทำแท้งนะเขาไม่มีทางไปทำอย่างนั้นแน่นอนแล้วหนูก็ต้องไปเช็คก่อนว่ามันกี่เดือนแล้วเอ้ยเขากี่เดือนอ่ะเขาท้องกี่เดือนแล้วเขาเขาโตขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่า เอ้ยเรายังไม่พร้อมแล้วมันยังเดือนเดียวอยู่ลองปรึกษาคุณหมอหรือว่ามันไงแต่ว่าเขาเขาเขาไม่รู้พี่ไม่รู้นะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรแต่เอาง่ายๆว่าไม่แนะนำดีกว่าให้ให้ไปทำอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะปรึกษาหมอหรือว่าทำอะไรได้ไหมหรือว่า บางทีอ่ะถ้ายังไม่สามเดือนเขาอาจจะยังไม่เขาเขาบางคนเขาหลุดนะ
เออ เอา เอาต่อไหมจะพูดต่อไหม
ทำไม
พูดต่อ
บางคนเขาหลุดนะ อย่าขำเลย
พอละ เป็นเรื่องเป็นราวมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้กูว่าแล้ว กูว่ามันแปลกๆต้องนานแล้ว
ไม่
แล้วคือเมื่อกี้ คือในหัวอะคือตอนฟังอะไรเหมือนแบบเหมือนคนพูดอะไรยาวมากเลยแบบแต่ว่าไม่ได้ฟังเลยว่าพูดอะไร
ไอเราก็สอนอยู่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว
โหเฮียขนลุกทั้งตัวเลยเนี่ยแบบว่าเอากูเอาละ คือปัญหาคือกูจะไปบอกพ่อกับแม่ได้ไงวะเนี่ยแล้วแบบว่า
ไม่แล้วตรงนั้นอะร้อนไหมตรงที่แอบอะ
โหมันไปนั่งอยู่ตรงตรงพุ่มตรงนู้นตั้งนานเนาะ
ทุ่มเลยอะ ไอเราก็ลงทุนซะด้วยดิ
เออ
ขอเพิ่มเงินเดือนด้วยได้ไหม
ไม่เขาตอนแรกเขาไม่เชื่อตอนแรกเขาไม่รู้อยู่แล้วว่าตอนแรกเขาไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะเพราะว่ามาอย่างเงี้ยหูมาแบบพูดอะไรตอนเนี้ย
คือตอนแรกยังไงก็ไม่เชื่อ
แต่ว่า อืม
แต่พอเริ่มมีเห็นนะเริ่มร้องไห้แล้วกูเริ่มมันแปลกๆแล้ว
แต่ว่า พอเริ่มเออเริ่ม
โนเบลอะได้อะ
เรียนเรียนเรียนนักแสดงด้วยนะเพราะว่าพี่พลอยเพิ่งได้ละครไปใครดูคลิปนี้เชิญด้วยเพราะว่าแสดงเกินไป
ยังเนียนอะบอกเลยจริง
กูขนลุกเลยตะกี้เนี้ย คือขนลุกคืออะไรรู้ป่ะหนึ่งเลยคือโหตกใจแล้วกูคือขนลุกอีกอย่างนึงกูจะไปบอกพ่อกับแม่ยังไงวะเนี่ย
ไม่ ใช่ แล้วพี่อ่ะเป็นพี่ด้วยอ่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องแบบว่า
มีกล้องตัวเดียวเหรอ
อืม
อีกอีกอันนึงไง
มีมี
นี่ดิซ่อนดิ
<laughs> อยู่แค่นี้เองแต่ว่ามองไม่เห็นเป็นไปได้ไงวะตอนแรกอะคิดว่าตรงเนี้ยมีสิทธิ์มองเห็นนะแต่ว่าเขามาเขาเหมือนโฟกัสหนูไง
โอ้
มาแล้วแบบโฟกัสหนูไปได้
หนักแล้ว เดี๋ยวนี้อ๋อคือเฮ้ยแต่มันไม่ค่อยมีแกล้งกูอะไรกันคือได้เอาหน่อยไงโอ้โห
ไม่ ไม่วันนี้
เตรียมเตรียมมันมาตั้งหลายวัน
เออก็นั่นแหละวันนี้มาแกล้งเฉยไม่เป็นไรคือไม่คือตอน
ใจยังเต้นอยู่เลยเนี่ย
ตอนแรกก็รู้ว่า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 คอนเทนต์แบบว่าแกล้งอ่ะแบบกลัวเขาเขารู้อยู่แล้วว่าจะจับได้แล้วคอนเทนต์แบบเนี้ย
แต่เราก็กล้ามากเลยนะเพราะปกติไอ้แกล้งแกล้งแฟนนี่คือยังถามเลยนะว่าคุณพ่อดูจะเป็นไรแต่นี่แกล้งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ อุ้ย แล้วจะบอกว่าคลิปแกล้งแฟนนะคุณพ่อไม่เปิดเข้าไปดูเลยนะคุณพ่อก็ถามเขาไม่รู้ด้วยว่าถ่ายอะไร
เออเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อเขา คุณพ่อเขาไม่พ่อเขาไม่รู้แล้วเขาเดินมาหาพี่เองอันนี้อะไรอ่ะน้องพลอยเอาแฟนมาเปิดเหรอคือคิดว่าทำคลิปเปิดตัวแฟนจริงแต่จริงน้องพลอยเอาคลิปมาแกล้งคนมาแกล้ง
ไม่ และคลิปเนี้ยพี่เฮงไปเคลียร์ด้วยนะหนูขอไม่เกี่ยว ขอไม่เกี่ยว คลิปนี้หนูขอไม่เกี่ยวถึงแม้ว่าหนูจะเป็นคนแกล้งแต่หนูขอไม่เกี่ยว
เออ โหหนักแล้ว
คือตอนแรกอะคิดคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ไว้
คือหน้าหน้าหน้าปกเนี่ยเอาเอาให้แบบว่าคุณเท่งสไลด์แล้วแบบ
ไม่
แบบเห็นเห็นเห็นหน้า iPad นั่งนั่งจิบจิบจิบอยู่แล้วเห็น iPad แล้วเอาช็อกอ่ะ
ความดันขึ้นเข้าโรงพยาบาลหรอก
นี่ก็จะช็อกเหมือนกันเมื่อกี้ตอนแรกอะเขาคิดว่าหนูแกล้งแล้วอยู่ๆก็พูดแบบว่าเหมือนแบบว่ากลัวแล้วเขาก็แบบเหมือนไม่รู้จะไปบอกพ่อยังไงไงแล้วก็เหมือน
พูดแบบลนอ่ะกูกูก็ลนแบบ
ลนอะรู้เลยว่าลนเหมือนกัน
คืออย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าเลี้ยงคนคนหนึ่งเราเจอมาแล้วเราชีวิตเปลี่ยนเลยเราไม่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนเราไม่ได้ค่อยไปไหนไปอะไรอย่างเงี้ย กลัวเขายังแบบยังมีชีวิตวัยรุ่นอยู่ยังต้องใช้ชีวิตก็เลยอยากจะให้ใช้แบบเรียนจบก่อนทำงานไปสักปีสองปีเจอแฟนดีๆคบกันค่อยแต่งงานอะไรค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ก็
มันยังไม่ได้ถึงเวลาไงแต่ถ้าถามว่าเราจะมีหลานเนี่ยเราอะตกใจแต่ว่าเลี้ยงไหมพ่อแม่เขาเลี้ยงอยู่แล้วเขาเอาอยู่แล้ว
นั่น ใช่แต่ว่าโอ๊ยมันมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆอ่ะมันโอ้โหคงอีกหลายปีมากๆเพราะว่ามัน
อืม
แค่เห็นพี่เฮงอ่ะ
กูขนลุกไม่หายเลยเนี่ย
แค่เห็นพี่เฮงเอาจริงๆแค่เห็นพี่เฮงแบบเลี้ยงเซเดนก็รู้สึกว่าแบบว่า
ขนลุกด้วยแล้วแม่งแบบปวดใจด้วยตะกี้เนี้ย
เข้าใจ เข้าใจพ่อกับแม่เลยว่าแบบเลี้ยงเลี้ยงเด็กคนนึงมัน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 ยากมากทำอะไรก็ต้องแบบระวังไว้
เอ้ยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรารวมหัวไปไปหลอกพ่อกันต่อไหม
โอ้ยไม่เอา ไม่เอาแค่พี่เฮง
คอมเมนต์หน่อยนะถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมรวมหัวดอกนี้ละนี่หลอกผมนะไปหลอกพ่อกับแม่คอมเมนต์หน่อยฝากดันหน่อยว่าเป็นยังไง
รู้ว่า ไม่เอา เออ ไม่จะบอกว่าคลิปครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่คลิปแบบเป็นท้องแต่อาจจะเป็นคลิปอย่างอื่นที่หนักกว่านี้ด้วย <laughs> อยากรู้มากเลยแต่ว่าก็ขอให้คลิปนี้ถึงถึงถึงเท่าไหร่ดี
เอาเอาช่วงนี้วิวน้อยเอาทะลุห้าแสนพอ
<laughs> โอเค
ทะลุห้าแสนแล้วก็ดีใจแล้ว
เออก็คลิปนี้ขอให้ทะลุห้าแสนนะคะแล้วเดี๋ยว
ฝากหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จ้างเอาตากล้องกู
ไปดูกันว่า <laughs>
อะไรกูมาเปิดคลิปเองมาแกล้งกูด้วย
ไม่ไม่มีช่องของตัวเองก็ยืมหน่อยละกันไม่ก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงห้าแสนนะคะบอกเลยว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปแกล้งคุณพ่อกันแต่ว่า
อืม อืม
ของคุณพ่อนี่
จะแกล้งอะไรอุ้มไปก่อนเดี๋ยวค่อย
ใช่ขออุบไว้ก่อนแต่ว่า
เพราะว่าแกล้งจะแกล้งพ่อทั้งทีต้องต้องเนียนๆหน่อย
ใช่แล้วต้องเนียนๆด้วยเพราะว่าคุณพ่อเขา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 รู้อ่ะเขาเขา
เซนเขาแรง
อืม
เขาเซ็งเขาแรงว่าแกล้งไม่แกล้งใช่แต่คนนี้ไม่รู้อะไรเลยอันนี้คือสอนอย่างเดียวเลย
เขาจับได้หมดแหละ กูกูแต่กูถามก่อนเลยนะอ่า
มาช็อต ช็อต
แปลกๆพอถาม
ช็อตอะ
แล้วจู่ๆมาถามว่าเลี้ยงเจเดนเป็นไง
ปกติเขาเล่น
เลี้ยงเจเดนเป็นไงอ่ะ
ไม่ได้ถามเขาถามนี้เลยอ่ะมันเหมือนช็อตตรงนี้แหละ
เออ เออแล้วแบบว่าเราก็
มันมันน่าจะเนียน
อะไรวะเลี้ยงเจเดนเป็นไง
แต่หลังจากนั้นเนียนแล้วไง
เจอกันทุกวันน่ะ
จะบอกเลยเจอน้ำตาน้องไปนี่คือแบบใช่
เออ เอ อ
แต่พอน้ำตาปุ๊บกูว่ามันเริ่มใช่ละ
เลย
เออแค่นั้นแหละก็โอเคไว้คลิปหน้า
อืม
รอดูกันนะคะว่า
ฝากด้วยแล้วกันครับช่องแกงแบดแล้วก็จะทำคอนเทนต์ปั่นๆปั่นๆอย่างนี้แหละ
ใช่
แล้วได้คลิปฟรีเลย
ได้คลิปฟรีเลยทีนี้โอเคครับฝากด้วยครับฝากดันวิวหน่อยครับ
ไม่คือนี่ก็ไม่เข้าใจว่ามาทำคลิปลงช่องเพียงทำไมแก๊งแก๊งแบนเนี่ย
อ๋ออยากอยากแกล้งผมแต่ลงช่องผมไม่ได้ครับโอ้โห
เออแต่ช่องช่องเพียงเพราะไม่มีช่องลงแล้วไงตอนนี้ก็ฝากแล้วกันไม่
ไม่เอาแล้วแต่ครั้งหน้าเอาไปกูไปแกล้งคนอื่นหรือว่าทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแกล้งกูหรอก
ตอนแรก ไม่ใช่รู้ป่าว่าที่ทำคลิปนี้เพราะว่ามีมีมีหวังอะเนี่ยว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเลี้ยงน้องแบบว่า
โอ้เอาแก้ว
เปย์น้องหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้
เอาหมาหัวนี่ครับ
เอาแก้ว
ยใช่
ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม
เพราะว่า
กลับบ้านเนี่ยครับยุงกัดครับไปครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลาก่อน
โอเค นี่